ฟัง การแสดงที่มีชื่อชุดว่า รอยยิ้มริมน้ำ รอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ สวยอ่ะ
เกลียดเธอเพชรงามน้ำ
สามสิบปีที่หายไป กับการกลับมาครั้งนี้
อยากเพชร
ทำให้รู้ว่า
แววฟ้า
โลกใบนี้มีความงามที่มองเห็น และมองไม่เห็น
อยากเพชรอยากละออง
ภูมิใจค่ะ ได้ช่วยเหลือสังคมกับมิสทีน
โอ้ย
มึงดังด้วยล่ะมึงดังด้วยล่ะกูไม่ได้ดังกูไม่ได้ดัง มึงดังด้วยล่ะกูดังเอง
เสีย เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลองพอเห็นว่าเขียนเร็งแต่มีอีกหลายเขียนว่าเซ็งเป็นคำที่เซ็งเก็บไว้นานพอดู
เร็ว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 มันจะเดินอ้อยอิงกันอยู่นั่นแหละ Good evening, all of my students. ยินดีต้อนรับนักเรียนของครูนะคะ เอาเลยนะคะเมื่อได้สมาชิกครบทุกตำแหน่งแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มซ้อมเพลงสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนี้ ซึ่งเพลงที่อาจารย์ได้เลือกมาให้เราก็คือเพลง Four Seasons ของ Vivaldi และ Dance เริ่มจาก
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น
แต๋วอีตอแหล แต่ตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
อืมอีเลว
มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อไม่เป็นไร
กูอย่าหาเรื่องสิไอ้สัตว์
ด่าตุ๊กตา
ด่ามึงก็แหละ ป้าเหรอเจ๊
อ่า
อีดอก
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละอยากฟังสโลแกนกูไหมแล้วแต่มึง แรดอยากสงบตบเมื่อจำเป็นตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ
อ่ะตากูบ้าง
เชิญ
สวยแบบนี้พัชราภาเรียกพี่ เจนนี่เรียกน้อง
จะอ้วก
พอลล่ายังเป็นรอง ทักษะออกหมอไปเลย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 
เข้าไปใจไง เข้าไปใจไง
เห็นไหมยังดื้ออีก ฉันบอกให้ไปนอน ไม่ต้องทำแล้ว ยังดื้ออีกยังดื้ออีก
ฉันไม่ไหวแล้ว ชีวิตฉันมีความสุขไม่ได้ คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มีชีวิตอยู่เหมือนกันเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในไงเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในไง ก็ชีวิตฉันมีความสุขไม่ได้ คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มีชีวิตอยู่เหมือนกัน คุณออน ไม่ คุณออนคุณออนอย่าคิดอะไรสั้นๆดิคุณออนมีค่านะ
คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ คือสมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กคุณครูไปซนจนจานมันแตก คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะตีไหมครับ
ไม่ตีหรอกค่ะ คุณแม่จะไม่ตีหนูหรอก เพราะหนูพูดความจริงไงคะ ถ้าหนูเป็นเด็กกล้าหาญ หนูกล้าพูดว่าหนูทำอะไร ครูว่านะ ไม่ตีหรอกค่ะ
คุณครูดูเรียบร้อย หลายรอบเลย หลายรอบเลย ไม่จบแล้ว จบแล้ว